คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอร์ซันคนเดิมเช่นเคยนะครับ เอาละฮะวันนี้เรามาพบกับเกมหนูสุดน่ารักของผมอีกเหมือนเดิมนะ กับงบเท่าไหร่ดีวันนี้ผมมีติดน่าจะอยู่ที่50 บาทนะ โอ้โหทำไมมันน้อยขนาดนี้วะไอสัตว์ ตอนแรกกูนึกว่าจะมีสัก200 300นะไม่ก็500นะครับ แต่ไอสัตว์มี50 บาท มาลองดูดิ กดไม้หนึ่งแม่งสึกชูด้วยนะ ไอเวนมาครับผมสายทุนน้อยเนี่ย ก็มาดูด้วยกัน อุ้ยติด โอ้โห ไอ้เหี้ยไม้1 บาทเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นไม้อื่นนะ โอ้โห ถ้าไม้สัก10 บาทนะ น่าจะได้เป็น เกือบพันอยู่ฮะ เชี่ย เข้าโคตรสวยนะเพื่อนๆ วายจะเต็มหน้าอยู่แล้วอะเนี่ยขนาดไม้1 บาทนะ ได้มา220ไอสัตว์ โอ้โห นี่แหละฮะที่ผมบอกว่าข้อดีของมันก็คือการที่ไม่เสียเวลาเนี่ยมันเข้าง่ายจริงนะครับผม มา เพิ่มไปเรื่อยๆครับผม ไปฮะเรามีกำไรมาแล้วครับผมเราจะปั้นไม่ต่อนะ อันนี้คือผมเนี่ยโชคดีดวงมานะครับเพราะว่ามี50 บาทใช่ไหมถ้าเล่นปุ๊บเนี่ยถ้ามันเสียเนี่ยคือเสียหมดเลยนะ แต่ถ้ามันได้เนี่ยมันสามารถปั้นขึ้นมาได้แบบนี้นะครับผมแล้วแต่ดวงนะ เมื่อกี้เนี่ยมันดังโดดก่อนที่ไอตัวอักษรจีนมันจะเข้านะฮะ มันก็เลยทำให้ผมได้มีกำไรไปเล่นต่อนะครับ ตอนแรกผมก็มาปั่นทิ้งนั่นแหละ จริงๆเนี่ยถ้ามัน50 บาทเนี่ยหมดเนี่ยผมกะว่าจะมาปั่นทิ้งนะแล้วก็เติมเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็เล่นใหม่นะ น่าเติมมาสัก500ครับ อุ้ยมาสอนจีนมาอีกแล้วผม เห็นไหม พอเราเริ่มโดดสักครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็สามารถปั้นไปต่อได้เรื่อยๆแล้วครับผมแต่ขอย้ำนะครับว่าใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งไปลงไม้หนักไม้ใหญ่นะไม่งั้นเนี่ยเจ๊งเอานะครับผมไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ไปต่อนะครับ ไปฮะ โบะเข้ามา ถั่วไอสัตว์ไม่เอาถั่วนะ ก็เหมือนเดิมนะใครที่ชอบคลิปหนูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้คอนเทนต์กระแสทุนน้อยกำลังมาแรงนะครับผมก็พอดีนะไม่รู้จะปั้นได้ถึงเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมก็ตอนแรกเนี่ยติดไป50 บาทนะไอ้เชี่ยเข้ามาเนี่ยกูก็นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ไอ้สัตว์มี50 บาทให้กูอะแต่มันก็ยังปั้นได้ครับผม เนี่ยเห็นไหม ได้มาแล้วครับผม200นะ แตกทองไง คือทองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเข้าเยอะมากเลยนะครับผม ไปครับ เพิ่มไม้นะเป็นหน้า20ครับผม ก็ ไม่รู้นะว่ามันจะแตกให้อีกหรือเปล่านะ จริงๆเกมหนูเนี่ยมันไม่ต้องอ่านลายอะไรมากมายนะครับผมมีแค่3ลายนะ แบบเฉียง ตรง แล้วก็ทะแยงแค่นั้นเองนะครับส่วนสัญลักษณ์เนี่ยก็มีแค่4อัน5อันนะ มีประทัดมีถั่วมีส้มนะแล้วก็มีอักษรจีนแล้วก็วายนะ แล้วไอ้เกมหนูเนี่ยอักษรจีนกับวายเนี่ยเข้าแม่ง ผมว่าแทบที่จะแบบว่า ตีไป 100% เนี่ยก็ประมาณสัก 60-70% น่ะถ้ามันเข้าเนี่ย ยังไงก็ได้กำไรฮะ โดดมาเพื่อน วายต่ออุ้ยเชี่ยโดดเถอะโดดเถอะโดดเถอะมาสวยครับผม ขอแบบเมื่อกี้ขอแบบเมื่อกี้ อู้ จะเต็มก็เอ้ยอันนี้ได้ แม่งสลับกันเฮียเมื่อกี้ อู้ไม่เอาถั่วนะ โอ้โห big win ว่ะ มีคนสงสัยนะฮะว่ารางวัลก้อนโตกับ big win เนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่านะอันเดียวกันนะครับผมแค่ big win นี่เป็นภาษาอังกฤษเฉยๆนะ ไปกันต่อครับผม เมื่อกี้โดดมาได้กำไรเท่าไหร่วะ100 กว่าบาทใช่ไหม ผมก็ดูไม่ทันนะจำไม่ได้ ช่วงนี้ก็เบลอๆนะครับผมแบบว่าแห้งๆอยู่นะอุ้ย ติดวายมาครับผม400 บาทครับมา20 บาทนะ ไปต่อครับผมอุ้ยแหลก โอ้ทองแม่งมาแบบตลอดเลยนะ คือไอ้พวกเกมหนูเกมวัวเนี่ยน่าไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะ แต่ว่าวัวเนี่ยจะลุ้นนิดนึงนะแต่ว่าหนูเนี่ยไม่ลุ้นเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าลายมันน้อยกว่าแล้วก็ชลักมันน้อยกว่านะ ส่วนเกมวัวเนี่ยมันชลักกับแถวมันเยอะกว่านะครับผมมันก็เลยทำคูณ10เพื่อมาทดแทนนะ ในการที่มันโดดนั่นเองนะเวลาโดดเนี่ยมันจะได้คูณเป็น10เท่านั่นเองนะครับ เหมือนกับว่ามันเอาข้อดีข้อเสียเนี่ยมาสลับกันนะ โอ้โหวายเต็มแผงฮะ600 บาทแล้วผม 1,200ครับไอ้เชี่ยเป็นไง จาก50 บาทเป็นไงฟุกมารอบแรกรอบเดียวครับผมตอนนี้แม่งก็มาแล้วนะ มีกำไรไปปั่นต่อแล้วครับ บอกเลยนะว่าถ้ามันหมด50 บาทตอนแรกเนี่ยผมเติมเข้ามาใหม่แน่นอนนะแต่ว่ามันดันปั้นได้นะฮะไม่รู้ว่าเราจะปั้นได้ถึงแค่ไหนนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเอาใจช่วยผมเหมือนกันนะ อันนี้คือวิธีการเล่นเนี่ยคือคล้ายไว้การไล่ไม้นั่นเองนะ เนี่ยไล่ให้มันโดดไล่ให้มันแตกไล่ให้มันโดดไล่ให้มันแตกแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะ สำหรับการไล่ไม้นะฮะ โบะเข้ามา โบะเข้ามา ไอ้หนูนรก วายมาสวยนะ แต่ได้แค่ถุงเงินนะครับ โบะ อุ้ยอันนี้สวยฮะ เท่าไหร่600-800สวย บิ๊กวิน800ฮะ ปื๊ด ไปไม้40นี้ยังได้อยู่นะ ขอให้มันชูอีกสักรอบนึงได้ปะ จะมีวันนั้นหรือเปล่า จะมีวันนั้นหรือเปล่า เอ้ยวายมาบ่อยมากนะเอาจริง ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตอนเที่ยงนะฮะ แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยเป็นเที่ยงตรงนะผมไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยมันจะช่วยอะไรหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็การที่เราเล่นตอนเที่ยงเนี่ยผมว่าตัวหารน่าจะน้อยนะ หรือเปล่าวะเพราะว่าตอนเที่ยงคนน่าจะกินข้าวกันอยู่อะไรเงี้ย ก็ใครที่เลิกงานแล้วมาดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่แนะนำให้เอาตังค์เนี่ยที่แบบต้องกินต้องใช้มาเล่นนะฮะ เอาเป็นแบบว่าตังค์ที่เพื่อนๆเนี่ยพอใจในการที่จะเสียมันมากกว่านะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีได้มีเสียนะครับแอดเล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ว่าได้เสมอไปนะมันก็มีเสียบ้างนะครับผมอันนี้คือแนะนำด้วยความจริงใจนะฮะ ไปกันต่อครับผม ไม่ชูเลยวะ แต่ว่าติดวายบ่อยมากเลยนะครับมาละ520 บาท แต่มันก็ไม้40นะทุนแล้วก็น้อยด้วยครับในการเสียแต่ละทีเนี่ยมันก็เสียเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิมันลดไปแบบโคตรเร็วนะอุ้ยติดวายมาดอกนี้สวยนะ จะ2แถวอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ถึงนะไอ้เชี่ยเอ้ย นิดเดียวนะ มาเป็น 2,000 แล้วฮะ โบ๊ะเข้ามาครับผมเห็นไหม คือหนูเนี่ยใช้เวลาปั้นไม่นานนะครับถ้ามันเข้าทองกับวายเนี่ย ง่ายๆเลยคือว่าทำยังไงก็ได้นะครับให้มันเข้าทองกับวายบ่อยที่สุดนะแล้วก็มันชูบ่อยสุดนะ ยังไงเนี่ยกำไรก็มาแน่นอนครับเพราะมัน คูณเท่าตัวอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เอ้ยสาวๆเนี่ยทักมาอีกแล้วเนี่ย เอาละฮะวันนี้เนี่ยผมแบบโคตรโชคดีนะไม่มีหมามาเห่านะตอนเล่น ไม่งั้นเนี่ยน่าจะไปลงได้ไปใส่กับหมานะฮะแบบ ไม่รำคาญนะ แล้วแถวบ้านผมเนี่ยมีอีกาด้วยเฮียร้องแม่งประจำเลย ไม่เคยได้ร้องเลยไงไม่รู้ อุ้ย มาครับ 2,000 ไอ้สัตว์ ไม่คิดว่าจะเข้าเร็วขนาดนี้นะผมเปลี่ยนเป็นไม้100นะครับ เห็นไหมฮะพอเราไม่ทุนเนี่ยแล้วเราพอเราปั้นได้เนี่ยแล้วเราลองลงไม้ใหญ่เนี่ยสักหน่อยเนี่ย มันขึ้นมาแบบนี้คือแรงมันโดดนะฮะ โอ้โหผมว่า ไปต่อก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เราน่าจะพอปั้นไปต่อได้นะเพราะว่าวายเนี่ยแม่งมาบ่อยมากนะเวลานี้นะ จะ2แถวอยู่ละ ไปฮะ ไปฮะ ไป ไม้100ครับผมอู้ยไอสัตว์ วายเต็มแผงเพื่อนไอ้เหี้ยโคตรโชคดีว่ะ เป็นไงฮะ บวกมาเท่าไหร่ครับผม 4,100 เชี่ย โอ้โห mega win เลยดอกนี้ครับผมเป็นไงเต็มแผงฮะอันนี้คือ จู่ๆมันเข้ามาเองนะครับ 7,000 เลยฮะ เชี่ย คือแบบ เบิร์ดเลยนะ เนี่ยคือมันโชคดีมากครับผมผมจะลองปล่อย50 ครั้งนะไม่รู้ว่าจะชูหรือเปล่านะ ถ้ามันชูเนี่ยขอกำไรสักนิดสักหน่อยนะฮะเอาเป็นเศษๆก็ได้ครับผม โบะเข้ามาจริงๆแล้วผมควรจะเลิกแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าลอง auto อีกสักหน่อยดีกว่านะถ้ามันไม่เข้าหรือไม่แตกทองแล้วเนี่ย ผมก็จะพอนะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาอยากลองปั่นนะเพราะว่าผมได้กำไรมาแล้วนะ มันยังไงมันก็ต้องแบบอยากไปต่อใช่ไหมล่ะอุ้ย ไอเชี่ย What the fuck เป็นไง เท่าไหร่ฮะ มันแตกไม้10 บาทเลยดิไอเชี่ยเอ้ย430นะถ้าเป็นไม้100นะบอกไปเลยคูณอีก1ครับผมคูณอีก10ไปเลยนะเป็น 4,000 นี่ถึงหมื่นเลยอะ โอ้โหเอาว่ะ ยังไม่หมด50 ครั้งนะครับ โบะเข้ามาให้ อุ้ยแม่งสวยมากเลยนะหน้ามันแต่ละหน้าเนี่ยไม้10 บาทเนี่ยบอกตรงดูดิ มีวายด้วยมีโอ้โหติดทองมาแต่ละทีนะ ผมว่ายังไงก็ ปั่นได้ฮะ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้สักหน่อยนะ 7,500 ไป จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะหยุดออโต้แล้วนะแต่ว่ามันช่างมันฮะ ปล่อยให้มันไหลไปก่อน ลองเอามันขึ้นมาสัก 7,500 ได้ไหม เนี่ยผมจะตั้งไว้นะ ถ้ามันสุดที่ 7,000 เนี่ยผมก็จะพอนะแต่ว่า200นี่ผมจะเอาลองมาเล่นนะครับผมเอาเสร็จมาสักหน่อยนะ โบะเข้ามา โอ้โหไม่น่าให้แล้วฮะ แต่เมื่อกี้มันแตกมา2ดอกใหญ่ๆแล้วนะถึงจะไม่ชูก็ตั้งก็อะไรนะถึงจะไม่ชูก็ตามก็ตั้งอะไรล่ะ ไปกันต่อครับ โบะเข้ามาให้ ไม่มาว่ะ ทุนมาเท่าเดิมเลย200อีกสัก10 ครั้งไหม หรือ30ดี ไป30 ครั้งสุดท้ายครับผม ขอ 7,500 บาทโดดมาเพื่อน ขอ 7,500 บาท เร็วๆเร็วๆครับ เอามาเอามา โดดมาสวย ดอกนี้ดอกนี้ ไม้10 บาทมึงขอแตกแบบ บิ๊กวินหน่อยเพื่อน ไม่เอาไม่เอาถั่วไม่เอาส้ม ไป โอ้ประทัด ดีนะไม่ได้ประทัด ถุงเงิน ใบเงิน โอเค ได้อยู่ฮะบิ๊กวิน ถึง500เปล่า ถึงไหมถึงไหมถึงไหม300เองว่ะ โอเคฮะไม่เป็นไรฮะหมดออโต้นี่ผมก็จะพอแล้วนะ ประมาณนี้ครับผม อีก16 ครั้งสุดท้ายฮะ วัดใจครับผมว่าจะถึงไหม500นะ เฮ้ยมีสิทธิ์ถึงอยู่นะ อีก100เดียวครับผมเฮ้ยโดดมาสวยครับผม โดดมาเฉยนะปิดท้ายว่ะ10 ครั้งแม่งปิดท้ายว่ะเอาว่ะ ค่าเหล้ากูได้แล้วครับผมวันนี้หาตังค์กินเหล้าได้นะ พี่หนูบันดาลใจมาอุ้ย แต่ไม่บิ๊กวินว่ะ ไม้มันน้อยไปหน่อยนะ เอาล่ะฮะ10 ครั้งสุดท้ายพอ เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปหนูนี้นะครับผมว่ามันสามารถทำได้นะครับผมเพื่อนๆนี่แค่ใจเย็นๆแล้วก็ลองทำตามผมได้นะ ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายก็ได้นะ แค่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมใจมาก่อนเลยว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินที่เพื่อนๆเนี่ยเอามาเล่นสนุกจริงๆนะครับผมไม่ใช่มาเอามาจริงจังนะ เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปหนูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะเพราะว่าแอดซันเนี่ยจะทำคลิปหนูยาวๆเลยนะเพราะว่าดวงผมมันเข้ากับหนูอ่ะ ผมเกิดปีหนูด้วยไงอะไรประมาณนี้นะ เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่กันหน้าครับผมแล้วก็มาดูกันเยอะนะรอบเปิดตัวเนี่ย เอาละครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ วันนี้ผมกิน เนื้อย่างแล้วกันบ๊ายบาย